สวัสดีครับผมวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาตก ปลากดแม่น้ำที่ป่าสักนะครับ กับสมาชิกพี่ๆในกลุ่มกันนะครับเดี๋ยวเราถอยเรือลงนะครับ ตามชมกันนะครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆครับ เอาของลงก่อน นะครับนี่เราถอยลงนะ เราจะเก็บบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะครับเราติดตามชมกันนะครับทริปนี้จะเป็น แบบ งานสายเหม็นนะครับปลากด ตัวได้ข่าวเขาบอกตัวปลากดโคตรมัน เราติดตามชมกันโอ้เดี๋ยวเก็บเอาอุปกรณ์เอาของมาเลยในรถเลย
เปิดไปได้
อันนี้นี่พี่ใหญ่ ลุงเดชนะจ๊ะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเตรียมตัวของลงก่อน
ถอยเลย ถอยแล้วนะครับอีแดงลงแล้วนะครับอีแดงลงแล้ว
เปิดเพลงยังไงไม่ค่อยเงียบหรอก
<laughs> ถอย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 
อุดยังตูดยัง
อุดตุดยัง
หนึ่งกระเป๋าสีฟ้านั่นหนึ่งกระเป๋าสีฟ้ากุญแจอยู่ในรถ
เป๋าสีฟ้าเปิดสีฟ้า ไป
รู้กระเป๋าให้หน่อยครับ
ตรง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  คืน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  คืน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  คืนคืนเดี๋ยว ลงแล้วลงแล้วไปเลยไปเลย เลย
เอาไหม
ไปอีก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 
ดันเลย
ดันได้ดันเลยดันเลย โอ้แรงไม่มีเลยวะหนักน้ำแข็งไง ถอยหน่อยถอยเขาอีกหน่อย คนแก่ไม่มีแรง โอเค ค่อยๆเด้อ ไปแล้วไปแล้ว เชือกมัดแล้วเชือกมัดแล้ว
ยกกระเป๋าไฟฟ้าหน่อย แจของแจอยู่ไหนนั่น โอเค
โอเคไปเลยไปเลย ลงแล้วนะครับอีแดง ดึงดึงดึงเลยดึงเลยดึงเข้ามาเลยดึงเข้ามาเลยดึงเข้ามาเลย
เนินโอแปะขึ้นไปได้
ดึงมาเลย
รอก่อน
อ๋อเขาเตรียมพร้อมลงเลย ยังไม่ได้ปลดหน้าเด้อ
อ้าว
เดี๋ยว
รีบ
ไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ ต้องน้ำหน่อย โอเค ปลดเลย อ้าวถอยเลยถอยถอย อุดรูแล้วนะ คำห่างเรียบร้อย พอไป ดันไปหน่อยโอ้ลงดิโอ้ลงดันบอกไป
ตกล่องแล้ว
เออ เออเอาไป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  ไป เบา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  โอ้รองเท้ากูเปียกหมด
ไปลุงไป
ได้แล้วนะครับอีเขียว
ลำที่สองมาแล้ว
โอ้น้ำเต็ม หลอดไฟเลย
ตรงเลย
โอเคโอเค
นั่นแหละ
ครับครับ
อ้าวตรง
พอก่อนพอก่อนแกะเรือก่อนพอ แกะเรือก่อน มาแล้วครับลำน้ำฟ้า ลงเหยียบเบรกไว้ไม่อยู่หรอก เดี๋ยวขนให้ดับเครื่องมาก่อน
ไม่ไหวว่ะ
มันชัน
เอาเราจะถึงยังไงต้องให้ลุงเปิด เรือคนละลำไปพายไม่ถึง
เนี่ยสร้างบรรยากาศแล้วครับยังไม่ได้ออกไปไหนเลย เตรียมพร้อมกันแล้วนะครับเตรียมตัวแล้ว
ได้กิน
ไม่ถังน้ำแข็งเราจะไปไว้นู่นไหม
เตรียมตัวแล้ว
นั่งหรือยังไงจะได้จัดทีเดียว
ใจเรือผมวะ
กุญแจเรือไม่ได้เอามาอยู่บ้านเหรอ
ไม่ไว้นี่แหละ ตามมา
<laughs>
นั่งตรงเอา
เตรียมตัวเดินทางนะครับ ไปได้เวลาเดินทางของเราแล้วครับนี่จัดเตรียมของกันอยู่พักใหญ่เลย เฮ้ยไหลไหลไหลเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะครับพี่น้องทริปนี้ทริปสายเหม็น เปิดโลกทัศน์ใหม่นะครับ มาทีมงานสายเหม็นวันนี้ สวัสดีครับ จุดนี้เป็นแก่งหินตื้นนะครับเป็นหินน้ำจะแรงหน่อยนะครับ น้ำข้างๆไหลแรงเลย เร่งเรือเลย ไม่อยากจะไปเลย เป็นจุดตื้นนะครับแก่งหินตื้น น้ำแรงมาก เรือดูข้างหน้าเลยเรือหน้า ดูเลยไม่อยากจะไปเลยครับ โอเค เรากำลังค่อยๆไปนะครับ ปลาโดดเมื่อกี้นะในกล้องเห็นเลย เกือบขึ้นเรือ น้ำตื้นนะครับ แล้วก็แรงด้วย โอ้ถ่ายรูปหน่อยโอ้ภาพนิ่งภาพนิ่งอ่ะของโทรศัพท์บอกว่าเก็บบรรยากาศไปเรื่อยเดี๋ยวค่อยไปรวมกัน จุดแรกนะตรงนี้น้ำยังแรงเลย ไม่รู้จะมีตัวไหมค่อยว่ากัน
ไม่เชือกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเราดู
เชือกอ่ะ
เชือกอยู่สมองไงสมอ
เชือกตรงนี้
เปียกทีหนึ่งเปียก มาแล้วจ้าตัวแรกนะจ้ากดคังซุปเปอร์จิ๋วเปิดเกมนะครับนี่ มาแล้วตัวแรกเก็บไว้ก่อนเพื่อนเก็บไว้ก่อน ถึงแล้วครับปรากฏปลาสักสายเหม็น เต็มเรือบอกเลยเต็มเรือไม่ใช่ปลานะ <laughs> เหยื่อหมักที่กระเด็นนะเต็มเรือ <laughs> โอเคโอเค มาแล้วกดเหลืองกระป๋องซ่าใช่ไหม เฮ้ย มาแล้ว โชว์ปลาหน่อยดิ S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  เลยครีมนี่ไหม
เดี๋ยวขี่เลยป่อง มาแล้วมาแล้ว
นี่มาแล้วตัวแรกถึงแล้ว เล็กพริกขี้หนูแต่ก็โอเคนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วนี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่ไซ เมียได้กินปลากดแล้วครับงานนี้ ตัวขยับขึ้นมาหน่อยตัวขยับขึ้นมาหน่อย นี่ กดนะปลากดนะ กดแม่น้ำ บอกเลยสุดจัดครับวันนี้ สุดจัด ไม่ใช่อะไรนะเหม็นฮึบ โอเค นี่มาอีกแล้วชาวโอ วันนี้เราเปลี่ยนแนวใช่ไหม
นี่ก็สาย
ปลากระตกเหยื่อกระจับนี่
ตกแต่ทั้งวัน
น้ำเก๊กฮวยกระแดก
หอมจุ๊
เอาจ้ะ เช็ดมือไปล้างไปเสร็จก็มาดมนะครับ เช็ดมือไปล้างไปแล้วก็มาดมต่อโอ้ยฟิน เฮ้ยหุยมาแล้วครับตัวนี้นะครับ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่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  นี่ประมาณ
1 โล
ครึ่งโลครึ่งโล เขาบอกครึ่งโลนะครับตัวนี้2 โลเลยนะเนี่ย นี่โดฟี่ของตัวเองมานะครับ นี่เมื่อกี้นู่นนะครับลำมาหน้านะกว้างนะคันล่วงน้ำไปแล้วไม่ได้คืน
เรื่องกระชาก
โดนกระชากล่วงน้ำไปเลยครับเอาไม่ทันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลาทุ่มหนึ่งมั้งทุ่มหนึ่งนี่ครับ ตอนนี้ทุ่ม 9 นาที ความมันมันเกิดแล้วนะครับพี่น้องนี่ อบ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 เลยล้อมันกบเลยมึง นี่ โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บภาพมาฝากเลยเอาชะโอโดนโดนชะโอโดนมีไซส์มีไซส์นี่ขามือเลยครับขามือเลยดูปลาดูปลา อุ้ยตัวสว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 ย อุ้ยตัวสวยตัวสวย อุ้ยอบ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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยร้องไม่กบเลยซาดอบอบอบเลยนี่ขามือเลยนะครับนี่ โอ้โดนแล้วจ้า เดี๋ยวก็ไปขายเหยื่อจิกขายเบ็ดจิกขายชุดกระพงชะโดแม่งหมดเลยนะ
ขายแดกให้หมด
ซื้อเหยื่อปลากดต้องปลากดดีกว่า
เดี๋ยวปรากฏขาย่
นี โอเคโอเค เนี่ยดูนะครับตอนนี้เพิ่งยงเหยื่อไปนะครับเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ยโอ้ยมาแล้วครับโอ้
โอ้ใหญ่ว่ะใหญ่ว่ะ
โหไหนว่าเปิดไฟ โอ้ยโอ้ยอยู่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  นี่ นี่เต็มกราฟนี่ นี่โอ้ยเฮียมาโคกเอาเฮียหกหมดเอามึงเละแท้ อุ้ยครับกดแม่น้ำครับ เรามาแล้ว
เหลืองดีว่ะ
โอ้ยดูดิ ตัวนะต้มยำโอ๋ไหมดูกับเครื่องไหม เดี๋ยวนะครับดูลำพี่ผมข้างหลังเป็นไงมั่งลำข้างหลังเป็นไงมั่ง ฮะลำข้างหลังเป็นไงมั่ง
เพิ่งมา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 ครับ
อะไรนะ อ๋อเพิ่งมายังมีปลาในถังยัง
มีแล้วครับมีแล้ว
เฮ้ ยอะไรวะ เนี่ยมาอีกตัวแล้วครับ โอ้โหมีไซส์ตัวนี้ นี่ให้ดูปลากัน โอ้ย โอ้ย ตอนนี้เวลาก็ประมาณ2 ทุ่มกว่านะถึง3 ทุ่มแล้วนะ ประมาณนะ นี่แล้วมันก็มา อบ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 นะครับ อบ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 รอมันกบเลย กดเหลืองแม่น้ำป่าสักนะครับตอนนี้ตัวนี้ ต้มยำเนาะ ฟินเวอร์ เค โอ้มาอีกแล้วครับ โอ้มาอีกแล้ว มาเรื่อยๆนะครับ มาน้อยแต่มานะ ดูกระป๋องดูกระป๋องดูกระป๋อง เอาหยุด มาอีกแล้วครับ นี่ ตอนนี้เวลาก็4 ทุ่มครึ่งแล้วนะ ก็ยังเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆ ออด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 นี่ครับเรื่อยๆอยู่ โชว์ก็เพิ่งได้ตัวไปเมื่อกี้ นี่ออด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 อยู่นะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะ4 ทุ่มครึ่งแล้วตอนนี้ครับ ก็ล่องลงมาได้ประมาณสัก2 3 4 โลแล้วล่องลงมา จากข้างบน เก็บแต้มไปเรื่อยนะครับ โอเค ครับขณะนี้ก็เป็นเวลา ตี 1:40แล้วนะครับ พวกเราก็ เริ่มล้าเริ่มเหนื่อยนะครับพักตอนนี้ก็ต้มมาม่า ครับ มาม่าเพื่อร้อนนี่ มากับมาม่าเหมือนกัน ส่วนสองลำข้างหลังก็ ต้มมาม่าเหมือนกันนะข้างหลังสองลำนะ หนึ่งสองไฟมาหน่อยหนึ่ง นี่ก็เดี๋ยวก็เป็นการพักผ่อนชิวๆนะครับเพราะว่านี้ก็ สนุกสนานกันพอสมควรละ ปลาก็ได้กินแล้ว ที่บ้านได้กินปลาแล้วลูกเมียได้กินปลาแล้วทริปนี้นะไม่อดไม่อด แล้วก็จะเดินนอนพักกันแล้วก็จะตื่นประมาณสักตี 4มาหาปลาช่วงหัวเช้าอีกทีนะครับ แล้วก็จะกินข้าวกินปลากันช่วงก่อนนอนนะครับดึกๆ ตี 1:40แล้วจะตี 2ละ นอนสัก2 ชั่วโมงนะครับ นี่ ชิวๆกับบรรยากาศนะครับ ที่นี่แม่น้ำเขื่อนป่าสักนะครับ กว้างกินอะไร
มาม่า เฮ้ยไม่ใช่ต้มปลากดต้มปลากด
ต้มยำปลากด
ต้มยำปลากดใส่มาม่า
น้ำใส
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงเช้าเก็บบรรยากาศมาฝากเรื่อยๆนะครับผม ไปไป ตอนนี้นอนพักเอาแรงก่อนนะครับเช้าลุยต่อ ครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลาตี 3จะตี 4แล้ว นี่ เราก็ตื่นเช้ามา อีกที แล้วก็ค่อยๆล่องลงไปครับนู่นน้ากว้างนอนอยู่นะมองไม่เห็นนะมัน เดี๋ยวนะเปิดไฟให้ดู โน่นมีเรือนอนอยู่ลำหนึ่งนะ แล้วค่อยๆล่องไปนะ เราก็จะไปหาปลากด แม่น้ำกันต่อนะครับช่วงเช้า ตอนนี้ก็ตี 4แล้วนะ โอเค นอนไปประมาณสัก2 ชั่วโมง ถึงเปล่าไม่รู้ อากาศหนาวมาก เย็นเชียบเลยอะเย็นแบบเย็นเชียบเลย สู้ไปทาเคชิ มาแล้วครับช่วงเช้า นี่ เช้าครับตี 4กว่าๆนะครับ ลงไปไม้แรก ดูดจวบเลย ไซส์กำลังกินเลยครับ อ่อนๆอ่อนๆสวยงามสายเหม็นสวยงามโอ้ยกระเด็นกระเด็น สวยงามสายเหม็นสวยงามโอเค มาอีกแล้วครับตัวที่สอง รอบเช้าอุ๊บนี่ มาอีกแล้วตี 4ไป กลางๆครับตี 4ไม่ครึ่งเลยครับ ลงกันไปไม้สองมาอีกแล้ว อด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 เลย นี่โอ้ก็หลุดไปสองแล้ว หอม <laughs> มันนั่งมันล้างมือนะแล้วมันก็เอามือมาดม หอม <laughs> หอมจัดหอมจัด โอเคโอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ประมาณ 5:00เกือบ6 โมงแล้ว โอ้ก็พันต่อไปกิน โอ้โหมาแล้วมาแล้วนี่น้ำเช้า โอ้ยังอบอบอบอยู่เลย เทียบกับขวดนะครับ ขวดน้ำนี่10 บาท ใสงามใสงาม น้ำเช้าครับ ชิวชิว คนพันก็พันไปครับเหยื่อวันนี้ โลนึง แบบขอดเหยื่อใช้เลยนะครับ กัดดีจริงๆเหยื่อลุงโด่งนะครับโฆษณาให้เลยเหยื่อลุงโด่งป่าสัก สระบุรี มาตรฐาน กด เหลืองแม่น้ำ โอเคโอเค นี่เราย้ายมาหมาย2ตอนเช้านะครับ เลยสะพานลงมาหน่อย มาแล้วมาแล้วขามือไง ออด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  อี <laughs> ตอนนี้เป็นเวลา6:30 6:30นะครับเนี่ย 6:30แล้ว เพลินกันใหญ่เลยนะครับ มาเรื่อยๆโหดูติดเลย ติดป่าอีกแล้วนะครับเปียปลานะป่าไข่ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ พวกเรา ต้องกลับไปทำงานแล้วนะครับ ปิดทริป จบปรากฏทริปแรกนะครับวันนี้เรามาดูผลงานกันนะครับผม พอได้ไปกินนะครับพอได้ไปทำกับข้าวกินนะครับนี่ กดเหลืองนะครับกดแม่น้ำ พอได้ไปต้มไปแกงกันนะครับนี่ ไม่รู้ว่าประมาณกี่โลได้แต่ก็โอเคครับมือใหม่ครั้งแรก เป็นไงบ้างครับที่ปรากฏครั้งนี้
หอมนะครับ
ฮะ
หอมมาก
<laughs> เอ๊ะ <laughs> หอมโอ้บอกว่า หอมหอมมากครับ เดี๋ยวเราค่อยๆล่องเรือกลับไปนะครับวันนี้ก็เหยื่อหมดอะไรหมดนะครับพอดี1 โล2 คน1 คืน โอเคเลยนะครับ ไงก็ติดตามกันต่อไปครับเผื่อได้มารอบหน้านะครับโอเคนะครับโจ เดี๋ยวไปดูพี่ๆที่ฝั่งไอจีนะครับผมเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนนะครับ นั่งเลยนั่ง ไปเดินทางกลับแล้วครับล่องไปเลย น้ำลงเยอะมากนะครับตอนมายังไม่ลงขนาดนี้เลย กลับถึงฝั่งกันปลอดภัยนะครับผม น้ำลงเยอะมากอ่ะน้ำลงมาประมาณโอ้โห เมตรครึ่งอ่ะ
ของก่อนเคลียร์
นี่ครับ
ของก่อนไหมวะ
เรากลับมาถึงกันปลอดภัยนะครับ เป็นไงบ้างลุงทริปนี้
เอาขึ้นได้ไหม
หลับสบายมากครับ
ไม่ได้นะ
ทำไมลุงตาเยิ้มๆอ่ะ
ได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยอดนอนเหรอ
หลับสบายมากครับ
กวางระวังเรือเวียงระวังเรือเวียงระวังข้างเรือเวียง
จับ เอา
เชือกมา
ขึ้นดิ จับเรือไว้จับเรือไว้
ไหนไปกินคอยนะ
อึ๊บเอ้ย อึ๊บเอ้ย เป็นไงบ้างทริปนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยอาย
อะ
ขึ้นยังไงเนี่ยเรา
โอ้ยอาย จะขึ้นยังไงแล้วมันขาดเนี่ย
จบ ก็ต้องทิมลงอ่ะ
ขึ้นไม่ได้ดิเดี๋ยวต้องไปเดินดูก็รู้เดี๋ยวเดินต้องเดินดู
เทเลอร์ สุดปูนแล้วลุง
นี่ จบที่คนสวยงามนะครับเดี๋ยวไงก็มาเจอกันใหม่ทริปหน้านะ
ฮะ ไม่ก็ ตรงนู้นไง
พวกเรา
เสร็จแล้วเราจะต้อง
บ๊ายบายนะครับ
ไม่ ฮะ
เห็นไหมเนี่ยมันสุด
เรียบร้อยนะครับเราเก็บเรือกันเรียบร้อยทุกคนปลอดภัยดีนี่ โอ้เมื่อกี้อุปสรรคการเก็บเรือลำบากมากครับน้ำมันลงนะครับ แม่น้ำลงน้ำลงเยอะมากแล้วขึ้นเรือแลมแบบมันขาด โหกว่าจะขึ้นได้นะรถสองคันช่วยกันดึงแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ แบบทรหดไม่มีใครที่ว่างที่หยิบกล้องเลย นี่ทริปแรกแล้วครับอาจจะเป็นทริปสุดท้ายของปรากฏนะครับบอกเลย
ไว้ปีหน้า
<laughs> ปีนี้เอาประสานใช่ไหม
ไว้ปีหน้าครับ ใช่
น้ำลงนะครับป่าสักน้ำลงจัดเลยครับ ลงเยอะมาก
หมด
นะครับ สนุกมันฮานะครับ ทางลงแหลมนะครับน้ำลงนู้นน้ำอยู่ล่างนะครับ
น้ำลงเป็นเมตรอะครับ
เดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปนะครับกับแก๊งสายปลาส้มและหอยสังทัวร์นะครับ <laughs> หอยสังทองหอยสังทองนะครับเอ้ยแก๊งสังทองไม่ใช่หอยสัง
รวมกันด้วย
แก๊งสังทองนะครับอ๋อเดี๋ยวจะพารวมด้วยเหรอเดี๋ยวรอดูพารวมกันนะครับว่ายังไงนะครับ สำหรับแก๊งสังทองเรานะครับ โอเคนะครับ
ดันเอง
ผลงานปลาของเรานะครับสองคนผมกับน้าโอนะครับ